ยังคงไม่ทิ้งที่เชียงใหม่ค่ะล่าสุดระดับน้ำเนี่ยถึงแม้จะลดลงต่ำกว่าตลิ่งไปแล้วนะคะแต่ในพื้นที่ลุ่มหลายจุดยังคงมีปัญหาน้ำท่วมขังค่ะโดยเฉพาะในเขตเมืองเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยริมแม่น้ำปิงบางจุดยังมีระดับประมาณหนึ่งเมตรนะคะติดตามเพิ่มเติมจากคุณโกวิทบุญธรรมนะคะรายงานสดเข้ามาจากถนนช้างคลานค่ะ
คุณพรวดีคุณเจรชตาครับเมื่อสามวันก่อนเราเข้าไปดูน้ำที่เข้าเมืองเชียงใหม่จุดแรกที่ป่าแดดครับ ตอนนี้นะครับน้ำที่เชียงใหม่น่าจะคงเหลือเพียงแค่จุดเดียวที่ยังคงท่วมขังสูงอยู่นั่นคือย่านช้างคลานแล้วก็เจริญประเทศครับ อยากให้คุณผู้ชมได้ไปชมภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทีมข่าวไทย พี บี เอส ได้ลงพื้นที่บ้านเมงในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ถนนเจริญประเทศนะครับคุณผู้ชมครับแม้ระดับน้ำปิงจะลดลงอย่างต่อเนื่องแต่พื้นที่ลุ่มต่ำที่เป็นแอ่งกระทะยังคงมีความเดือดร้อนแล้วก็ข้าวของเสียหายไปกับน้ำเป็นจำนวนมากครับ
ของนี่
เครื่องซักผ้า
ท่วมหมดเลย
ท่วมหมดเลยนะ
อ๋อนี่ก็ท่วมแล้วเรานอนอยู่ชั้นบน
นอนชั้นบนลูก นอนชั้นบนบุ
สี่สี่ห้าสี่นะไอ้แต่สองข้างจะขึ้นบนด้านเนาะ
อันนี้มันจะมีบ้านตั้งลุ่มแหม บ้านยายอยู่ลุ่มบุญนี่บ้านน้องสาว มาอยู่บ้านน้องสาวเมียตู้เย็นพัดลมเมียไอ
เช่นเดียวกับบ้านหลังนี้นะครับอยู่กับสองตายายนะครับสุนัขสามตัวแม้น้ำจะลดลงไปกว่าครึ่งแต่รอบตัวบ้านยังมีน้ำท่วมสูงเกือบเมตรครับ
ลูกมันขึ้นหมดเลยอ่ะ
อ๋อขึ้นตรงนี้หมดเลย
หมดขึ้นหมดเลย
อืม ลูก เฮ้ย เนี่ย ต้องเอาไม้พาดนอน
ค่ะ
อยู่กันสองคน
สองคนตายาย
นี่ตอนน้ำท่วมหนักก็ออกไปไม่ออกได้ออกไปไหนเลยสองสามวันนี้
กับป้านั่นแหละออกไปอ่ะไปเอากับข้าวมาส่งให้ตาเออ
ไปหาอะไรกิน นี่รอยรอยน้ำนี่ถ้าตรงนี้เกือบท่วมหัวเลยนะครับ
เออนั่นแหละเนี่ย
ชุมชนบ้านเมงเป็นชุมชนพื้นที่ลุ่มต่ำเทศบาลนครเชียงใหม่ตอนนี้ชาวบ้านร้องขอนะครับอยากให้มีการเร่งระบายน้ำออกจากชุมชนให้ได้เร็วที่สุดเพราะน้ำท่วมขังเข้าสู่วันพื้นที่สามวันที่สามแล้วนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆย่านเศรษฐกิจอย่างเช่นที่ถนนช้างคลานตอนนี้ชาวบ้านเริ่มที่จะมาทำความสะอาดบ้านแล้วก็สูบน้ำออกจากโรงแรมนะครับห้างร้านต่างๆก็เตรียมกลับมาเปิดอีกครั้งอย่างเช่นร้านขายอาหารย่านช้างคลานร้านนี้นะครับ
น้ำตอนนี้ลดลงเร็วไหมครับ
ลดลดเร็วอยู่ค่ะเพราะว่าพี่ตื่นมาตีสามน้ำลดละ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เริ่มทำความสะอาดบ้านยัง
ใช่ค่ะทำความสะอาดละเพราะมันเป็นขี้โคลน โคลนเยอะ <laughs> ค่ะ ก็
อีกนานไหมครับกว่าจะหมดเนี่ย
ไม่น่าจะเกินเที่ยงวันนะพี่ว่า
น่าจะละ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะกลับมาเปิดได้ยังเนี่ยจะเปิดร้าน
พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้น่าจะเปิดได้ถ้าน้ำไม่มานะ
เปิด
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้คือการระบายน้ำออกจากเมืองของเทศบาลนครเชียงใหม่จุดนี้จะเป็นท่อน้ำค่อนข้างใหญ่เกือบเมตรทีเดียวนะครับการไหลของน้ำค่อนข้างจะไหลดีทีเดียวน้ำตรงนี้จะระบายจากช้างคลานย่านใจกลางเมืองออกสู่แม่น้ำปิงนะครับหลังจากแม่น้ำปิงลดลงอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับคาดว่าไม่เกินเที่ยงวันนี้หลายๆจุดจะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางเทศบาลแล้วก็จังหวัด จะเร่งทำความสะอาดเมืองในวันนี้นะครับแต่สิ่งที่น่ากังวลจุดที่ได้รับผลกระทบต่อไปนั่นคือปริมณฑลของเชียงใหม่อย่างเช่นที่อำเภอสารภีอำเภอสันป่าตองนะครับย่านนั้นเป็นย่านบ้านจัดสรรค่อนข้างจะเยอะตอนนี้น้ำเริ่มที่จะไหลเข้าไปท่วมบริเวณจุดนั้นแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณโกวิทค่ะ